ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกรอบเกมเมอร์ นี้เราจะมาเล่น Minecraft map ที่ชื่อว่า World in a Jar อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะสำหรับ World in a Jar สักครู่นะฮะ แม่งเยอะ ไหนว่า World in a Jar อืมนี่ไงตัวสุดท้ายเลย ไม่ได้เล่นนาน อ้อมีมอสหลอดอาหารด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้เปิดอะไรไว้เนี่ย ทำไมมันรู้สึกกระตุกกระตุก อ้อหวัดดีแจ้ นอนแป๊บ ผมได้ทำเรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้จะสำรวจขวดแก้ว part ที่ วันนี้ จะสำรวจขวดแก้วครั้งที่สองอุ้ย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 กระตุกกระตุก slab ครับ โบทเก็บ อืม เอาไว้แค่ slab ก็พอละ อาหารด้วยเผื่อหิว กำไม่มีอาหาร เออไงดีไอ้ โอ้ยกระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย frame rate โอ้ยโอ้ยหือ ใช้ frame rate ยี่สิบห้าแล้วรู้สึกมันกระตุกไงก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยและที่แรกเหมือนจะไม่กระตุก มาดูอีกทีมันกระตุกนะครับนี่ เดี๋ยวรอปรับ frame rate เป็นยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมดีกว่านะ แต่ตอนนี้ยังอะ <coughs> แต่ตอนนี้ยังครับ อุ๊ยอุ๊ย ตรงนี้มาเอาไปหรือยัง เหมือนจะเอาไปแล้ว ใช่เอาไปแล้ว ไม่มีอาหารเลยทีนี้ ผมขอ เสกนะฮะ ขอแค่ สองงานพอนะฮะ ผมจะไม่เสกละ รู้สึกว่าเราจะสำรวจกันหมดแล้วนี่ อ่า นะ เออวันนั้นยังสำรวจยังวะ สำรวจแล้ว ที่ผมไม่แน่ใจตอนสำรวจนี่ผมอัดหรือเปล่า เพราะไม่ได้เล่นนานมากเนี่ยโวยนะจ้าเนี่ย นั่นอะไรอ่ะ เออ ขวดแจยังไม่ไปเลย ขวดน้ำก็ยังไม่ได้ไป ขวดที่เก้ายังไม่ได้ไป นู่นอ่ะ ขวดสโนว์นั่นอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปขวดสโนว์ได้ก่อนนะฮะ อุ้ย เกือบตก ไปมันตรงนี้แหละครับ ก็นะเวลาตอนที่อัดตอนนี้อยู่ก็คือมันดึกมากแล้วนะฮะ ประมาณสามทุ่มครึ่งได้นะฮะ แป๊บนึงตกครับ ผมนี่ไม่ค่อยระวังเลยนะฮะเนี่ย อ้าวเชี่ย เกิดข้างบนเลยเหรอ ดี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  ดีบ้าเลย อืม ผมนี่ไม่ค่อยระวังเลย เดี๋ยวขอไม้หน่อย ไม้จะหมดอยู่แล้ว โอ้ช่างมันใช้ใช้ไป เฮ้ย เซปลิงไม่ยอมตกนะฮะ ทำประตูก่อนกันแจ้ออก แล้วจะเอากระดูกมาทำไมวะเนี่ย ไม่ได้ใช้อยู่แล้วกระดูก โอ้ยกระตุกว่ะ โอ้ย ความรู้สึกตอนนี้นะครับ กระตุกชิบเป๋งเลยครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ค้างไปแล้วครับ อีกไกลเปล่าแหว ไม่ไกลครับ จะไปดีไหมตรงนั้นอะ ถ้าผมว่าไม่ผิดนะ ข้างบน อ้าว เฮ้ย แจ้มาไง เรา ทุกทุกทุกที่นะฮะ มันจะเหมือนเลยว่ามี Secret Room อะไรประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจว่าของ พี อี จะมีหรือเปล่า แต่ของ พี ซี มีนะฮะ โอ้ย ครั้งต่อไปจะไม่ใช้ frame rate ยี่สิบห้าอัดอีกแล้ว ว่าโปรแกรมอัดไม่ได้นะครับ ผม ต้องว่าความอยากรู้อยากลองของผมนะฮะ ในการอัด แบบใช้ frame rate ยี่สิบห้านะฮะ คือถ้าผมใช้ ยี่สิบเอ็ด ไปตั้งแต่แรกก็ที่เรื่องแล้วนะฮะ นี่มาแบบ ค้างๆคาๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวกินอาหารก่อน อุ้ยถึงแล้ว โอ้โอ้โอ้ค้างค้างค้าง อย่าค้างดิ อย่าซื้ออาหาร ย่องอยู่เนี่ย เอาเฮ้ยทำไมตอนย่องมือเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ไป ลงมาเนี่ยกระตุกมาก ผมจะเปลี่ยนจากเฟรมยี่สิบห้าเป็นเอ่อ สามสิบเอ้ยถุย หนักกว่าเดิมดิ ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ก็ผมก็ เอาคลิป อ๋อ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าเบื่อนิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับ